นะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วครับวัน นี้เราจะมาเล่น
The future belongs to nanotechnology.
หมาป่าเดียวดายกันนะครับ แล้วก็มาเล่นกันตอนนมโตเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมาเล่นกันนะครับ แล้วก็รอไปนะครับมาดูกันว่าตอนนี้จะวัน นี้จะอันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ
The future.
แล้วก็รอแป๊บนึงครับ ไม่รู้นะครับว่าจะเลือกปืนอะไรครับ เราก็เอาซองควงกับ Desert ไปเลยนะครับ เล่นไม่เก่งแต่ปากเลยนะครับผมนะโอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับวันนี้ผมก็รอเตรียม ปาระเบิดนะครับ เตรียมปาระเบิดนะครับ ปาไปนะครับ เกือบโดนตัวเองนะครับ เขาวิ่งมานะครับศัตรูวิ่งมาผมยิงไปป้องป้อง ผมเกือบตายผมตั้งวอล ยิงไปครับ ตั้งวอลไปครับ ตอนแรกผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จครับ แต่ไม่กันแต่ศัตรูหายเลยครับ ศัตรูหายไปแล้วนะครับ ผมก็วิ่งออกมาวิ่งมาวิ่งมา ผมจะมายิงนี่ผม มันไม่ได้นะครับ ว่าจะขึ้นไป โป้งโป้ง ผม ยิงครับแอคท่าเขาใส่ครับ แล้วเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ แล้วก็เราไปเรื่อยๆนะครับตอนได้ยิงเขาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ